เคสแรกของเราวันนี้เริ่มต้นจากพี่ท่านนี้เลย เป็นความทุกข์ที่ถามตัวเองมาตลอดว่า มันคืออะไร เชิญเลยครับพี่ พี่แต้มเชิญครับ คือเขาสงสัย มานานนะครับเหตุการณ์คุณผู้ชมนึกถึงวัยเด็กเรามันจะเจอเรื่องแปลกๆในชีวิตอย่างผมก็เจอเรื่องแบบนอนแล้วอยู่ๆก็มีเงาอะไรไม่รู้แต่พี่คนนี้ก็เจอเหมือนกัน ตั้งแต่อายุสิบสาม เป็นผู้หญิง แล้วก็เจอแบบเงาดำใหญ่ อยู่บนหัวเตียงหรืออยู่บนเตียงเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็ร้องไห้กรี๊ดกลัวแม่ก็โอเคด้วยความเป็นคุณแม่เนาะก็เอางี้ลูกไม่เป็นงี้ทำเขาหลังจากนั้นชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปกลางคืนกลางค่ำเนี่ยเริ่มมืดนี่เริ่มกลัวแล้วเดี๋ยวจะต้องถามเขาว่ากลัวแค่ไหนและหลังจากนั้นแม่ก็เตือนแม่ก็บอกเอ้าถ้างั้น ไปหาแล้วกันลูกไม่หายกลัวทีก็ไปหาคนเหมือนกับเป็นคุณหมอบ้างเป็นอะไรบ้างสุดท้าย หมอมีคนที่มีเรื่องเหล่านี้บอกว่าให้รับขัน อ่าผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้อยู่กับ พี่แต้มนะครับสวัสดีครับพี่แต้มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่แต้มที่ผมเล่านี่คือใช่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็
เปิดแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีอาการอยู่นะคะรู้สึก
อาการมันเป็นยังไงครับตั้งแต่อายุสิบสาม
มันวูบวาบ ค่ะ สิบสามเนี่ยคือตอนแรกเป็นคนสัตหีบค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่กับญาติ ตกกลางคืนดึกๆ ตอนนั้นมาเรียนต่อประมาณมหนึ่งค่ะ ตกกลางคืนดึกๆเนี่ยผวาตื่นเพราะว่ามีเงาดำอะค่ะ รูปร่างสูงใหญ่มากค่ะ แล้วก็ตกใจค่ะ ตื่นขึ้นมา พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็มีอาการวูบวาบ ขนลุกซู่แล้วก็กลัวมาก กลัวมาก หลังจากนั้นก็มีอาการตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็
ทุกคืนเลยเหรอฮะ
มีอาการคืออะไรครับ
ใช่ค่ะ กลางคืน
ขนลุกสู้กลัว
ขนลุกซู่กลัว แล้วก็หน้าจะร้อนๆนะคะ หน้าจะร้อนๆเผาๆ มันเหมือนมีอะไรเข้ามาปะทะกับตัวเรา
มันกลัวยังไงพี่แต้ม
กลัวมันบอกบอกไม่ถูกมันชาชา มันตัวชาชาวูบวาบวูบวาบอะค่ะ มันไม่ใช่อาการมันคือปกติเด็กๆเนี่ยก็แข็งแรงตลอดไม่มีอาการเลยค่ะ แต่พอหลังจากวันนั้นที่เจอลูกเอ่อวิญญาณหรือเป็นร่างดำๆค่ะใหญ่ๆอยู่ปลายเท้าอะค่ะ ก็มีอาการอย่างนั้นตลอดเลย แล้วก็จะกลัวค่ะ กลัวจนทางญาติเขาเออปรากฏว่าตรงนั้นน่ะ ปรากฏมีพระธุดงค์เนี่ยมาที่ในหมู่บ้าน เขาก็เลยพาให้ไปหาพระธุดงค์ พระธุดงค์ก็แนะนำว่าเนี่ยต้องรับขัน ก็เลยไปรับขันมา รับมาแล้วก็ไม่หาย แล้วก็มีคนก็แนะนำให้ปลูกทำศาลพระภูมิที่บ้าน ก็ไปทำศาลพระภูมิอะค่ะ อาการก็ยังเป็นอยู่อะค่ะ จนเราก็ทนทุกข์ทรมาน เพราะว่ากลัวตลอด แต่ว่าเราก็ต้องจำใจอยู่กับตรงนี้ให้ได้
เป็นมาสามสิบห้าปีแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีอาการอยู่ มันจะแปลงไปทางขวา ด้านด้านขวาค่ะ ตรงขาเนี่ยค่ะ มันจะชาๆ มันจะวูบวาบวูบวาบ
ไปหาหมอยังพี่ขาชานะ
ไปหาไม่ไม่เกี่ยวกับทางสมองเลย เพราะว่าเราเป็นเรา
ขาดวิตามินไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นพยาบาลด้วย แล้วเราก็ไม่ไม่มีอาการ
โอ้ พี่เป็นพยาบาลด้วย
ใช่ใช่เพราะเราเราเราก็รู้ว่าเราเราปกติอะ
ขอโทษครับพี่
เพราะว่าความจำชา มันไม่ใช่ชาการทางสมองไม่ใช่
เออ
ค่ะ
คือข้อข้อมูลทางการแพทย์เรามีครบ
วูบวาบ แล้วกลางคืนเนี่ยก็คือจะรู้สึกนอนเนี่ยจะหลับยากนิดนึง พอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็จะมีอาการ อาการอย่างนี้ตลอดค่ะ
แล้วเวลาพี่แต่งงานใหม่ๆไม่มีปัญหาหรอพี่
ก็ก็มีก็บอกเขาเขาก็ก็ยังนึกว่าเราแบบยังไม่ใช่นึกว่าไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่เราคือจนมาได้เจออาจารย์เรนนี่ช่องส่องผีแล้วเห็นอาจารย์เนี่ยมีมีสื่อสื่อตรงนี้ได้ก็อยากจะรู้เพราะเราหาคำตอบมานานไปหาพระพระก็บอกว่ามีคนติดตามเราอยู่อะไร
ก็กลัวอืม
อืมอืมอืม
ประมาณเนี้ยแต่ก็เราก็ไม่รู้เป็นใครเราก็อยากจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าเราก็กลัว ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่ามันคืออะไร
ใช่ค่ะก็เนี่ยยังมีอาการอยู่เนี่ยด้านฝั่งฝั่งเนี้ยค่ะฝั่งด้าน
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
อ่ะอาจารย์ครับ
เนี้ย
มันคืออะไรครับ
คืออะไรคะ
เขาบอกว่าเขาสิบสามขวบเจอเงาดำๆใหญ่มากอยู่ปลายเตียงหลังจากนั้นชีวิตก็ชาด้านขวามาพี่ก็เป็นพยาบาลเขาต้องรู้ตัวเองตรวจเช็คร่างกายอย่างดีแล้วไม่ไม่มีปัญหาเรื่องอะไรแต่ว่า มันมีอาการกลัวตัวสั่นแล้วก็ชาด้านขวา
อืม
เงาดำๆคือ
มันวูบวาบวูบวาบอะค่ะวูบวาบวูบวาบตามตัว
เงาดำๆคือผู้ชายเหรอคะ
ขา
เงาดำๆคือผู้ชาย
เป็นผู้ชายร่างใหญ่ๆดำๆค่ะแล้วตื่นขึ้นมาดำทำมึนทุนแล้วก็วุบเข้ามาเลย
อ๋อ บ้านที่ต่างจังหวัดเหรอคะ
บ้านอยู่กรุงที่กรุงเทพค่ะพอดีว่ามามาเรียนต่อ
มาอยู่บ้านกรุงเทพ
กับบ้านญาติที่กรุงเทพ
เป็นคนสัตหีบแต่มาอยู่กรุงเทพ
มาอยู่มามาเรียนมาอยู่
ย้ายมา
เอาแล้วบ้านไม้นี่บ้านใครอะคะ
กับญาติ
ฮะ
บ้านไม้เหรอคะ ที่ที่บ้านอยู่มันเป็นบ้านปูนนะคะขึ้นปูน
ข้างล่างอะปูนข้างบนอะไม้อันเนี้ยบ้านใครคะ
บ้านปูนปูนไม้ก็เป็นบ้านญาติเนี่ยค่ะแต่ไม้แต่เป็นปูนสองชั้นค่ะ
คือข้างล่างอะเป็นปูนอะข้างบนเป็นไม้อันเนี้ยบ้านใคร
เป็นบ้านของ
มีไหมครับมีไหมครับ
ที่ที่ที่ไปอยู่เนี่ยนะคะเป็นญาติทางพ่อค่ะ
คืองี้พี่แตบ
อ่ะแต่ว่าของที่ของพี่เนี่ยเป็นเป็นปูนทั้งหลังเนาะไม่ใช่ว่าครึ่งไม้ครึ่งปูนอ่ะ
เป็นปูนใช่ค่ะ
อันเนี้ยบ้านญาติอะบ้านบ้านปูนทั้งหลังแต่บ้านที่พี่เคยอยู่เนี่ยข้างล่างอะเป็นปูนข้างบนเป็นไม้อะบ้านใคร
แต่จะ
เป็นบ้าน
มีไหมฮะมี
มีไหมครับก่อน
ก็เป็นบ้านพักข้าราชการตอนสมัยเด็กๆอยู่หรือเปล่าตอนตอนเด็กๆตอน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ที่บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านสีขาวๆแล้วข้างหน้าเนี่ยเหมือนจะมีต้นมะม่วงซึ่งชัวร์เลยว่าเป็นบ้านพักราชการแล้วเป็นบ้านที่พี่อยู่แต่อายุเท่าไหร่
คือตอนตอนเด็กๆเนี่ยอยู่หลายที่เพราะว่าจะย้ายพอพอพ่อไปเอ่อราชการก็จะ
โอ้พ่อเป็นข้าราชการ
อ๋อ
ย้ายบ้านไปเรื่อยๆย้ายไปย้ายไปเรื่อย
อย่างแรกก่อนเป็นไปได้ใช่ไหมครับที่บ้านข้าราชการข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้
ๆใช่ก็มีมีค่ะมี
ก็บ้านหลังเนี้ยจะมีทางขึ้นอะที่เป็นข้างหน้าบ้านเลยอะพี่ เหมือนข้างล่างเป็นปูนใช่ไหมคะข้างบนอะเป็นไม้แล้วก็มีทางขึ้นข้างหน้าเลยอะคือไม่ต้องเดินเข้าไปในบ้านแล้วถึงจะขึ้นบันไดอะ
อืม
เป็นบันไดที่อยู่ข้างหน้าบ้านอะค่ะพี่
ค่ะค่ะ
มีไหมครับ
นึกออกไหมคะอยู่จังหวัดไหน
อยู่ที่สัตหีบ น่าจะมีที่สัตหีบ
เขาอาจจะนึกไม่ออกหรอกเพราะว่าข้าราชการเนี่ยเขาย้ายบางทีมันสองสามปีย้ายสองสามปีย้ายใช่ไหมย้ายหลายที่ป่ะครับหรือว่ายังไงหรือไม่ค่อยได้ย้าย
เป็นบ้านพัก ย้าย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 หลายที่เวลาไปพ่อไปสังกัดไหนก็จะย้ายย้ายไปประมาณสองสามที่แต่อยู่สัตหีบเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
และนี่เห็นวิญญาณผู้ชายร่างใหญ่ๆใส่จงกระเบนตัวดำๆร่างใหญ่มากเลยแบบถ้าวัดความสูงน่าจะสูงเกือบสองเมตรอะพี่ อยู่ข้างๆพี่เขาอะค่ะ
เธอ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ด้วย
ใช่ตอนนี้ยังอยู่ด้วย
ที่ชาขวาขวานี่คือ
ใช่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของพี่เขา
อ๋อ
อดีตชาติพี่เขาอะเคยเป็นเจ้านายเก่าแล้วชอบเฆี่ยนตีโบยทาสแล้วพี่เขาเนี่ยเคยตีทาสคนนี้จนขาเขาเดี้ยงแบบเหมือนเป็นอัมพาตครึ่งหนึ่งเลยอะพี่จนตายเขาก็เลยจองเวรจองกรรมพี่เขามาในชาตินี้
อ๋อแสดงว่าไปเจอพอดีไปปะพอดีที่บ้านราชการหลังใดหลังหนึ่งที่เขา
ใช่
พอดี
เคยอยู่
แต่ว่าย้ายมาอยู่ มา มาเป็นที่กรุงเทพอะค่ะ แต่
คือวิญญาณดวงเนี้ยเขาตามมาตั้งแต่บ้านที่อยู่ตรงต่างจังหวัด
อืม
แล้วแต่ประเด็นคือในสมัยนั้นนะพี่เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาเหมือนแบบไม่ค่อยสบายบ่อยร่างกายเขาเหมือนแบบไม่ได้อ้วนพีสมบูรณ์มากมายอ่ะแล้ววิญญาณดวงเนี้ยเขาก็เลยจ้องว่าจะเอาคืนซึ่งเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผู้หญิงคนนี้ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่คุณไสยไม่ใช่วิญญาณทั่วไปแต่จะเป็นลักษณะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมากกว่าถ้าจะให้หายให้ดีขึ้นเนี่ยกรวดน้ำให้เขาด้วยสิคะ
อ๋อ
ต้องพูดว่าอะไรครับเรน
เลนน่ะกำลังถามเขาว่าเขาอะชื่ออะไรเลนกำลังถามเขาว่าเขาอะต้องการอะไรสิ่งที่เขาบอกเลนมาว่าเขาอะต้องการบุญกุศลเขาอะต้องการอยากให้พี่อะสำนึกผิดในสิ่งที่พี่อะทำกับเขานะคะชีวิตทุกวันนี้พี่ก็เลยต้องโดนโขกสับอยู่ทุกวันนี้ไงคะต้องรองรับอารมณ์คนนั้นคนนี้คนนู้นบางทีทำบุญกับคนไม่ขึ้นเลยให้ดียังไงเขาก็ไม่เห็นความดีตอบอะ
เป็นไม่ได้ไหมพี่แต้ม พูดใส่ไมค์ได้ไหมครับ
ค่ะ ทำบุญใครไม่ขึ้น คือเราทำเขาก็ไม่เห็นความดีของเราอะค่ะ เขาก็ว่าเราไม่ดี
เหมือน
เรา
เขาจะมองเห็นว่าพี่เป็นเบ๊เขาอยู่เสมออะถ้าโดยเฉพาะพี่ไปอยู่ไปดูแลเขาปุ๊บเขาก็จะมองพี่เป็นเบ๊ต้องคอยทำทุกสิ่งอย่างให้เขาอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เห็นความดีเลยซึ่ง
ใช่ค่ะ
มันเป็นการกระทำที่เจ้ากรรมนายเวรตัวท่านเนี้ยทำให้พี่รู้สึกที่พี่เคยทำกับเขาเหมือนกันเขาเป็นเจ้ากรรม
ใช่ค่ะ อืม
โอ
นายเวรค่ะ
อื้ ม
แล้วเขาจะเอาชีวิตเราไหมคะ?
ไม่ค่ะไม่เขาไม่เอาชีวิตพี่เขาแค่ต้องตาเขาแค่ต้องการทวงความยุติธรรมของเขาคืนเท่านั้นเอง
ค่ะ
เขาไม่ได้เอาถึงขนาดเอาชีวิตเลยแต่เขาแค่อยากให้พี่รู้สึกว่าการมันต้องทรมานกับการที่อยู่ดีกลายเป็นคนแข็งแรงร่างใหญ่ตัวใหญ่มากเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็ต้องกลายเป็นคนพิการขาเป๋ข้างนึงแล้วขาไม่มีแรงเลยข้างนึงเนี่ยมันเป็นยังไงประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างงี้ต้อง คือต้อง เอ่อ สวดมนต์ กรวดน้ำ ทำบุญกรวด
ทำบุญ
คือต้อง
น้ำ
กรวดน้ำ
บำเพ็ญศีลภาวนาให้กับเขากรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเขา นะคะ
ค่ะ
เลนถามเขาว่าเขาชื่ออะไร เขาบอกเขาชื่อนายจัน
นายจันทร์ ค่ะ
พี่ก็แผ่เขากันแล้วกันนะคะ
อ๋อ แล้วจะดีขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์แต่เขาไม่ทำให้ชีวิตเราแย่ลง
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าให้เรารู้สึกไม่สบายตัว
ถ้าจะทำให้ชีวิตแย่ป่านนี้คงสอบเข้าพยาบาลไม่ได้ ถ้าจะทำให้ชีวิตแย่คงไม่ได้แต่งงาน
อืมค่ะ
ถ้าจะทำให้ชีวิตแย่คงไม่มีเงินเดือนทุกวันนี้ และที่สำคัญถ้าจะทำให้ชีวิตแย่ พี่คงไม่ได้มีบ้านมีรถมีอะไรอย่างทุกวันนี้หรอกนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ งั้นก็
ดังนั้นถ้าการที่เจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้จะทำให้ชีวิตแย่จริงๆ ต้องไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมคะพี่บวย แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็ ค่ะ
เดี๋ยวก็ทำบุญค่ะ ไปกรวดน้ำให้เขาขอบคุณมากค่ะ
โอเค
พี่อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยครับพี่ผมอวยพร
ค่ะ ก็จะดีใจว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเรา แค่เรารู้สึกไม่สบายนั่นเอง
ครับ
ไม่สบายตัว
ครับ
ค่ะ
ดีแล้วนะพี่พี่โชคดีมาแล้วครับอ้าวขอบคุณมาก
เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสาธุครับ
ค่ะดูค่ะ